จ้า สวัสดีจ้า มื้อนี้เราก็มาพบกับช่องน้องซอล ชาแนลอีกตามเคยเนาะจ้ะ มื้อนี้ช่องน้องซอล ชาแนลจ้ะก็มีแนวทางฮานอยนะจ๊ะของวันที่ 26 สิงหาก็มีมาให้คือเก่าเนาะจ้ะ เทิง3น้อยเนาะเทิงน้อยพิเศษ น้อยปกติ แล้วก็น้อย VIP จ้ะ แต่ก่อนที่เราจะไปเบิ่งแนวทางฮานอยของวันที่ 26 สิงหาเนาะจ้ะเราก็มาเบิ่ง ผลฮานอยนะจ๊ะของวันที่ 25 สิงหาก่อนเนาะ ว่าจากที่เราให้ไปนี้เขาน้อยใดแน่เนาะจ้ะ เราก็มาเบิ่งน้อยแรกก่อนเนาะจ้ะ เราให้ไปน้อยแรกก็คือน้อยพิเศษนะจ๊ะเราให้ฟัน7วิ่งรูด8กับ7จ้ะ ผลที่ออกมานะจ๊ะบนออก739จ้ะ ล่างออก73เฮากะเขาทั้งบนทั้งล่างเนาะจ้ะแต่ว่าเขาเป็นตัว ฟันวิ่งรูดเนาะบนเฮากะเขาเป็นฟันวิ่งรูด7นะจ๊ะ เขาเป็นตัวฟัน7นะจ๊ะฟันวิ่ง7จะออก739ล่างจ้ะ เฮากะเขาเป็นฟันวิ่งรูดเนาะจ้ะเนาะเป็นฟันวิ่งรูด7ก็ออก73จ้ะ เป็นจังไดแน่เนาะจ้ะผู้ที่ติดตามรับชมคลิปน้องซ่อนจ้ะ พากันได้หลายได้น้อยกันบ่น้อสำหรับ ฮานอยพิเศษของวันที่ 25จ้ะ ก็ดีใจนำเนาะจ้ะเนาะ จ้ะเฮาก็ไปเบิ่งต่อเลยเนาะจ้ะสำหรับผลฮานอยปกติเนาะจ้ะ จะผลฮานอยปกตินะจ๊ะ จากที่เฮาให้ไปจ้ะเฮาให้ฟัน2วิ่งรูดก็ให้3กับ2จ้ะ ผลที่ออกมานะจ๊ะบนออก589จ้ะ ล่างออก78จ้ะของฮานอยปกติเฮาก็บ่เข้าเนาะจ้ะก็มีหลุดบ้างเข้าบ้างเนาะจ้ะก็บ่ว่ากันเนาะ จ้ะเฮาก็ไปเบิ่งต่อเลยจ้ะสำหรับผลฮานอย VIP เนาะจ้ะเนาะ จ้ะนี่ก็เป็นผลของฮานอย VIP นะจ๊ะ เฮาก็ให้ไปฟันเก้าจ้ะวิ่งรูดก็ให้8กับ9ผลที่ออกมานะจ๊ะบนออก421จ้ะ ล่างก็ออก83เฮาก็เข้าเป็นตัววิ่งรูด8นะจ๊ะก็ออก83เนาะ ของล่าง VIP จ้ะแล้วก็มาเข้าเป็นร่องเจาะ2ตัวเฮาเนาะจ้ะกะ เข้า83ก็ให้ตรงๆเนาะจ้ะสำหรับล่างของ VIP นะจ๊ะ ก็ดีใจนำนะจ๊ะสำหรับผู้ที่เอาไปเป็นแนวทางสำหรับฮานอย VIP นะจ๊ะของวันที่ 25 สิงหาเนาะจ๊ะ พากันได้หลายได้น้อยกันบ่น้อ จ้ะเฮาก็เบิ่งผลกันแล้วเนาะจ้ะทั้ง3น้อยไปแล้วเนาะจ้ะก็ไปตามต่อกันเลยเนาะจ้ะ ของฮานอยวันที่26สิงหาเนาะจ้ะว่ามีแนวทางตัวใดให้เฮาบ้างแน่เนาะจ้ะก็ไป รับชมกันเลยจ้า จ้ะเฮาก็มาตามต่อเลยเนาะจ้ะสำหรับแนวทางฮานอยวันที่26สิงหาเนาะจ้ะ เฮาก็มีให้3น้อยคือเก่าเนาะจ้ะเครื่องน้อยพิเศษ น้อยปกติแล้วก็น้อย VIP เนาะจ้ะ เฮาก็มาเบิ่งแนวทางน้อยแรกก่อนเนาะจ้ะที่เฮาจะให้ไปก็คือของฮานอยพิเศษเนาะจ้ะ ฮานอยพิเศษเฮาก็ไปเบิ่งโตเด่นกันก่อนเลยเนาะจ้ะ ก็ให้เด่น9จ้ะ กับเด่น0ไปเบิ่งฟันวิ่งลูดนะจ๊ะมาเบิ่งฟันก่อนก็ให้ฟัน0จ้ะ วิ่งลูดก็ให้9กับ0เฮาก็ไปเบิ่งตัวเน้นตัวรองเนาะจ้ะเนาะ มาเบิ่งตัวเน้นก่อน ตัวเน้นก็ให้04 05 94แล้วก็95จ้ะ มาเบิ่งตัวรองกันเนาะจ้ะ ตัวรองก็ให้06 07 96แล้วก็97จ้ะ เฮาก็ไปเบิ่งตัวเน้นตัวเจาะ2ตัวเนาะจ้ะ04 05 94แล้วก็95จ้ะ ก็ให้แนวทางเนาะจ้ะเนาะ ให้เรียนไปกลับนำเนาะจ้ะสำหรับตัวเน้นตัวเจาะ2ตัวแต่ว่าแต่ละมื้อนะจ้ะตัวเน้นตัวเจาะ2ตัวก็จะเข้ายากแน่เนาะจ้ะเนาะมีเข้าบ้างหลุดบ้างก็บ่ว่ากันเนาะจ้ะ เฮาก็จะเป็นแนวทางก็คือฟันวิ่งลูดจ้ะตัวนี้ก็เข้า ง่ายกว่าเนาะจ้ะเข้าเกือบทุกมื้อเนาะจ้ะสำหรับผู้ที่ติดตามชมคลิปน้องซ่อนก็จะเห็นอยู่เนาะจ้ะ ว่าฟันวิ่งลูดก็จะเข้าเกือบทุกมื้อเนาะจ้ะเนาะ เฮาก็ เอาไปเป็นแนวทางเบิ่งเนาะจ้ะ เฮา ไปตามต่อเลยเนาะจ้ะสำหรับแนวทางต่อไปเนาะจ้ะของฮานอยปกติเนาะจ้ะ ว่ามีแนวทางตัวเลขให้ตัวใดเนาะ จ้ะ เบิ่งแนวทางฮานอยปกติกันเลยเนาะจ้ะ ไปเบิ่งตัวเด่นก่อน ตัวเด่นก็ให้เด่น3จ้ะ กับเด่น4มาเบิ่งฟันวิ่งรูดเนาะจ้ะ เบิ่งฟันก่อน ก็ให้ฟัน3จ้ะ วิ่งรูดก็ให้4กับ3ไปเบิ่งตัวเน้นแล้วก็ตัวรองเนาะจ้ะเบิ่งตัวเน้นก่อน ตัวเน้นก็ให้35 36 46แล้วก็47จ้ะ มาเบิ่งตัวรองเนาะจ้ะเนาะ ตัวรองก็ให้38 39 48แล้วก็49จ้ะ เราก็ไปเบิ่งตัวเน้นตัวเจาะ2ตัวเนาะจ้ะ35 36 46แล้วก็47จ้ะ เราก็ให้แนวทางเนาะจ้ะเล่นไปกลับนำเนาะจ้ะสำหรับตัวเน้นตัวเจาะ2ตัว แต่ว่าแต่ละมื้อเด้อจ้ะตัวเน้นตัวเจาะ2ตัวก็จะเข้ายากแน่เนาะจ้ะเนาะ เราก็ใส่แนวทางก็จะเป็นฟันวิ่งรูดจ้ะตัวนี้จะเข้าง่ายเล่นง่ายกว่าก็ลองเอาไปเป็นแนวทางเบิ่งจ้ะ จ้ะก็ไปตามต่อกันเลยเนาะจ้ะสำหรับ แนวทางของฮานอย VIP แล้วเนาะจ้ะว่ามีแนวทางตัวใดให้เนาะก็ไปเบิ่งกันเลยจ้ะ จ้ะเราก็มาตามต่อเนาะจ้ะสำหรับแนวทางฮานอยเนาะจ้ะ VIP นะจ๊ะของวันที่26สิงหาเนาะจ้ะ เราก็ไปเบิ่งตัวเด่นกันก่อนเลยเนาะจ้ะก็ให้เด่น6กับเด่น7จ้ะ ไปเบิ่งฟันวิ่งรูดนะจ๊ะมาเบิ่งฟันก่อน ก็ให้ฟัน6จ้ะ วิ่งรูดก็ให้7กับ6ไปเบิ่งตัวเน้นแล้วก็ตัวรองนะจ๊ะ เราก็มาเบิ่งตัวเน้นก่อน ตัวเน้นก็ให้65 68 75แล้วก็78จ้ะ ไปเบิ่งตัวรองเนาะจ้ะ ตัวรองก็ให้64 67 79แล้วก็74จ้ะ จ้ะ เราก็ไปเบิ่งตัวเน้นตัวเจาะสองตัวเนาะจ้ะ 65 68 75แล้วก็78จ้ะ เราก็ให้แนวทางเนาะจ้ะ เล่นไปกลับนำเนาะ สำหรับตัวเน้นตัวเจาะสองตัวจ้ะ แต่ว่าแต่ละมื้อเนาะจ้ะ สำหรับตัวเน้นตัวเจาะสองตัวก็จะเข้ายากแน่เนาะจ้ะ เราก็จะเน้นย้ำเสมอเนาะ แต่ว่าก็ไปเป็นแนวทางก็คือฟันวิ่งรูดจ้ะ ตัวนี้จะเข้าง่ายเล่นง่ายกว่าเนาะจ้ะ ก็เข้าเกือบทุกมื้ออยู่ ก็ลองเอาไปเป็นแนวทางเบิ่งเนาะจ้ะ สำหรับคนที่มักที่ชอบวิ่งรูดเนาะจ้ะ จะเป็นใดแน่เนาะจ้ะ มื้อนี้ผู้ที่ติดตามรับชมคลิปน้องซอนจ้ะ หลังจากเบิ่งแนวทางฮานอยของวันที่ 26 สิงหาไปแล้วเนาะจ้ะ ถึงสามนอยเนาะ ถึงนอยพิเศษ นอยปกติ แล้วก็นอย VIP จ้ะ เบิ่งโตเด่นโตเน้นกันไปแล้วเนาะจ้ะ มีโตมักโตชอบ ที่เฮามีในดวงใจกันบ่เนาะจ้ะ มักชอบตัวใดเด้อจ้ะ ที่เฮาคิดไว้เนาะ เฮาก็สามารถเอาไปเป็นแนวทางเสริมกันได้จ้ะ ว่าเฮาจะเน้นหนักเน้นเบาตัวใดจ้ะ จ้ะ ท้ายนี้นะจ๊ะ ช่องน้องซอน ชาแนลจ้ะ ก็ขอขอบคุณผู้ที่มาติดตามรับชมคลิปน้องซอนนะจ๊ะ ก็ขอให้มีความสุข สุขภาพแข็งแรงกันทุกผู้ทุกคนเนาะจ้ะ พบกันใหม่เนาะในคลิปหน้า คลิปนี้ช่องน้องซอน ชาแนล ก็ขอขอบคุณจ้า สวัสดีจ้า